สามารถรับชมได้ทุกวัย
ท่านแม่ทัพ ท่านแม่ทัพ แม่ทัพฉีเถียนก่อกบฏ
โจรต่างแคว้นเหอเสียใจคอโหดเหี้ยม สังหารองค์หญิงเย่าเทียนหมายยึดอำนาจปกครองปายหลัน ความผิดใหญ่หลวง สมควรตาย
เหล่าทหาร จงตื่นเถิด ดูให้กระจ่างเจ้าโจรเหอเสีย มันคือผู้ร้าย สังหารองค์หญิงของปายหลัน ขโมยอำนาจปกครอง คนผู้นี้สมควรตาย ฆ่ามัน แก้แค้นให้กับองค์หญิงของเรา ฆ่ามัน
แก้แค้นให้องค์หญิง แก้แค้นให้องค์หญิง
ฆ่าโจรชั่ว ฆ่ามัน
เฮ้ย
ชูเป่ยเจียนำทัพใหญ่มา ในเมืองเฉียโหรก็มีแค่ปายพิงผิง นั่นคือจุดอ่อนของชูเป่ยเจีย โจมตีเมืองเฉียโหรเต็มกำลัง
ยิง ไฟเราเยอะ
เดี๋ยวเข้าเร็วเร็วเร็ว
ขึ้นมาขึ้นไป
ขึ้นมาขึ้นมาแล้ว
ไป ขึ้นไป
ปิดประตูเมืองเปิดโล่
เปิดโล่
บุกเข้าไปในเมือง ต่อไป
ทุ่มในหินนี่แน่เข้ามาถึงเข้ามา เฮ้ย
นี่แน่
ทุ่ม ยิงเข้าไป ยิงแล้วหลบ
โอ้ย
แม่นไปแม่นไป เห็นไปเห็นไป เจออันนี้ หน่วยบันได มาได้แล้วเฮ้ย โอ้โห เห็นไปเห็นไป เห็นไปชิดประตูเลย ทุ่มเลยทุ่มอีก แทงไปกระแทกไป กระแทกอีกกระแทกอีก
เฮ้ย
เฮ้ย พังแล้วพังแล้ว บุกไป
โอ๊ย พิงถิง
หยางเฟิง
ข้างนอกเป็นยังไงบ้างพวกเขากลับมาหรือยัง
ไม่มีเวลาอธิบายแล้วจะพาเด็กๆหนีไป จุ้ยจีเจ้าต้องไปกับหยางเฟิงด้วยไปตอนนี้เลยถ้าทัพเหยเสียบุกเข้าเมืองได้พวกเจ้าหนีไม่ทันแน่
ไม่ไปนะ
จุ้ยจี
พี่ปายข้าขอร้อง กว่าจะได้เจอกันช่างยากเย็นยังจะไล่ข้าไปอีก ไหนบอกว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราก็จะอยู่ด้วยกัน ต่อให้ต้องตายข้าก็จะขออยู่กับท่านพี่ปาย ข้าก็ไม่ไป
ลุกขึ้น
ลุยเข้าไป
ฆ่ามัน
หยางเฟิง เจ้าจะต้องหนีไป พาเด็กๆไปด้วย
ได้ ข้าจะพาเด็กๆไป รับปากข้านะ จะต้องรอดกลับมา ข้ากับเด็กๆจะรอที่ป่าดอกบ๊วย
อย่างเฟิง
เสียบเลย
ถ่ายทอดคำสั่งทิ้งถนนเส้นหลัก ทุกคนไปที่ถนนเส้นเล็ก เป็นวิธีเดียวที่จะตัดกำลังของทัพไปหลันที่เหนือกว่าเรา
ทราบ
นี่ ทิ้งตัวลงมาเลย นี่ เฮ้ยอะไรทำอะไร ให้เหล้าเหรอมีเหล้า
ให้ที่ไหนเล่า เอาไฟมาด้วย
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยร้อนร้อน นี่แทงไว้ มาแล้วมาเอามาท่อนเล็กกันเฮ้ย เฮ้ยพังแล้ว
ข้ามัน
เฮ้ย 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 เฮ้ย
นี่ เฮ้ย เฮ้ย
ผมจะไปทางนั้นข้าจะไปทางนี้
ได้
สั่งไปทางนั้น
มาไงเนี่ย
โอ้ย
เฮ้ย
มาทางนี้นี่แน่ เราซุ่มอยู่เราซุ่มอยู่ ไหนหายไปไหน โอ้ยบ้าหลบ เฮ้ย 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 ซ่อน
เ
เฮ้ย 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 เฮ้ย
ทูลพระชายาทัพไปหลายมีมากเหลือเกินฐานคุ้มกันเส้นทางสู้ยิบตาบางคนถูกธนูยิง10 ดอกยังคงยืนหยัดอยู่แต่ตอนนี้ทางทหารในเมืองเหลือแค่100 กว่านายจะทำยังไงดีพะยะค่ะ
แล้วฝั่งท่านอ๋องเป็นยังไงบ้าง
ถ้าฝั่งท่านอ๋องยิ่งอนาถได้ยินว่าแม่ทัพเฉินโหมตายในสนามรบ
ฮะ เรียกทหารทั้งหมดไปรวมกันที่ฟู่คางยงเลิกสองเส้นทางหลักหากเราเสียทั้งสองเส้นทางนี้ไปทัพปลายหลันจะตีทะลุเชียนโหลหนีออกจากวงล้อมเราไปได้ บอกผู้ทหาร ให้ป้องกันให้ถึงที่สุดปาย เหลียงจิ้นเยี่ยน ราษฎรทั่วล่าจะระลึกบุญคุณของพวกเขาตลอดไป
ทราบ
พี่ป่าย เราจะทำยังไงกันดีล่ะ
จุยจี ตอนนี้เหตุการณ์คับขันข้าต้องไปขัดขวางเหอเสียให้ได้
พี่ป่าย พี่จะต้านเหอเสียได้ยังไง ตอนนี้ก็ฆ่าคนไม่เลือกหน้าและอีกอย่างเชียร์โลก็ใกล้จะโดนไปหลันยึดแล้วพี่ไปตอนนี้ถ้าก็ร้อนหาที่ตายนะ
ฟังสิ แตรสัญญาณจากทัพพันธมิตรอยู่ไม่ไกลแล้ว ศึกในคราวนี้ ไม่รู้ว่าจะมีทหารสักกี่คนต้องสละชีวิต เป่ยเจีย เจอยิน และฟานลู่ รบราฆ่าฟันกันอยู่ในสนามรบ ข้าจะไม่ให้ทุกคนต้องเสียแรงเปล่า จุยจี รับปากข้านะ ไปหาที่ปลอดภัยเพื่อซ่อนตัว รักษาชีวิตไว้รอฟานลูกกลับมา แล้วหนีความวุ่นวายนี้ไปกับเขา ใช้ชีวิตร่วมกันอย่างสงบสุข รับปากข้า ได้ไหม นะ
พี่ปาย ข้าไม่ให้ท่านไป
นี่คือชะตาชีวิตของข้า ตั้งแต่ท่านพ่อสอนตำราพิชัยยุทธให้ ข้าก็ถูกลิขิตไว้เช่นนี้ จุยจี ปล่อยข้าไปเถอะนะ ให้ข้าไปทำแผนการนี้ให้ลุล่วง
เฮ้ย ไปแล้วไม่ไหว โอ้ยไปขามัน
พี่น้องทั้งหลาย ขอแค่เราหยุดเหอเสียได้ก็ไม่ละอายใจต่อแผ่นดินเกิดของเราแล้ว
ใช่ รนหาที่ตายดีนัก ได้ตายสมใจแน่
ข้า เฮ้ย เฮ้ย เผาไปพร้อมกันเฮ้ย
ไปด้วยกันแล้วโอ้ย
ตายไปด้วยกันนี่แหละ
ไฟมันเนี่ยเฮ้ยตายแล้วข้า
ฟังเลย นายอยู่นั่น ไปจับตัวมา
เฮ้ย เฮ้ย นายอยู่ตรงนั้น ไปจับตัวมา
จับเป็นมา
ทราบ
ไปกัน
ดันเลย
ขึ้นเองฮะ
ฆ่านางซะอย่าให้รอดไม่ได้
อ้าว
ห้ามแตะต้องนางข้าลงมือเอง
จะฟังให้ดี
ยังไงกันแน่เนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
มองเห็นได้
แรงเยอะแรงเยอะ
เฮ้ย ไปช่วยหูหยิน
โอ้โหโดนแล้ว มือข้า ล่วง
นี่เป้า
เอาละ
มา
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป
ทิ้ง
ของลินครับ
มาไงเนี่ยมันท่อ ไอ้หม้อผ้าแดงข้า นึกว่าได้ผ้าแดง
อะไรเพี้ยงอะไรมาเพี้ยง
เฮ้ย
ฝ่ายไหนเนี่ย
ใครไม่ได้ใส่ย่อเลยย่อเลยเนี่ย
เนี่ย ใครจัดการจัดการเอง
เฮ้ย
ข้านึกว่าเจ้าสาวไป
จะตั้งหอกก็ใส่ลงมา
ข้าช่วยอีกแรง
ตีกออีกแล้ว โอ้ยอย่าให้ตีกอโอ้ทีตีสองใบเลยโอ้โห เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ย ไปใหญ่ๆนี่ครับ เอาใจ แบบนี้
เน่
ลงมาให้เราฟันซะดีๆลงมาฟันเราเนี่ย ไปตีกรอบด้วยเนี่ย ป่าไปได้ไหมเนี่ย
เขาบาดเจ็บแล้วรีบไปช่วยเขาก่อน ฮะ
เฮ้ย ต้องไปแล้วแดงมา
ข้าคงไม่ได้มาสายนะ
เร็วหน่อยก็ดี
เฮ้ยคุยอะไรกัน เฮ้ยด่าแกเนี่ย
ถิงถิง เจ้าชอบเอามิตรภาพมาหลอกล่อข้า แล้วก็สมใจทุกครั้ง